เป็นหมาหอนยังไง ทำไมต้องกัดพ่อ หืม
เป็นหมาใช่ไหม หมาต้องหอนได้นะ หมาหอนยังไง
โอ้โห
ทำไมไม่นอน
ไม่เด็กเกเร
จุดไว้อย่าจุดไว้ อย่าจุดไว้อย่าจุดไว้อย่าจุดไว้ ก็ไอ้ก็เกย
หล่อยังยิ้มหล่อยังไงยิ้มหล่อ
มันจับได้นะว่านายแอบตามยังไม่เข้าใจอีกเหรอ